ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เติมเงินโคตรถูกนะครับ ถูกลงไปอีกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นะ แพ็คใหญ่ สองเก้าสี่เก้า นะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แพ็ค เอส เอ็ม ห้าเก้าเก้า ครับ แล้วก็แพ็ค L อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ เอ็กซ์ แอล สองสามห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ ดู วี ไอ พี ครับ ปกติมัน สองร้อยห้าสิบ วี ไอ พี อ่ะ ถูกลงไปอีกครับ สองร้อยสามสิบ โคตรโหดอะครับ นะ ถูกมากเลยนะครับ นะ ถ้าไอถ้าใครสนใจก็นี่เลยนะครับ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับ นี่เลย ทักไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่พิมพ์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ จะได้ทักไปถูกนะครับ เพื่อนๆนะ บอกพี่เขาว่ามาจากช่อง Mie มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับ นะ ขอบคุณครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ ทั้ง สามสิบสาม ท่านนะครับนะ นี่เลยนะครับ รายชื่อนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ รายละเอียดใต้คลิปนะครับ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับ เพื่อนๆนะ นะ มาเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบการ์ดนะครับ เป็นการ์ดส่วนเกาะนะ ไอเมื่อคลิปที่แล้วอะครับที่ผมปล่อยไปนะครับ ผมอาจจะแบบหลงนะครับ มันไม่ <laughs> มันไม่ใช่การ์ดไอ้ส่วนถุงมือนะครับ มันลงวันนั้นมันเมานะครับ มันก็เลยตาลายนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ผมจะมาทดสอบกับเลือดสิบอ่า กับตี เอ็ม วี พี หรือมินิสิบนะครับ ว่าอันไหนมันจะแรงกันนี่นะครับ อ่า เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยนะครับนะ <coughs> ผมจะ ผมจะ ผมจะมีแค่อาหารแล้วก็บัฟนะครับ แค่นั้นนะครับ นะ โอเคครับ มา โอเค บัฟ อ่า ผมจะบัฟไออันนี้ด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมโนนกมันก็จะวิ่งวิ่งรอบเรานะครับ โอเค จากนั้นผมก็ต้อง ผมจะกดทันไหมเนี่ย ผมก็ต้องกดรีนะครับ มานา มานาเรามันจะลดนะครับเพื่อนๆ ให้กด ให้กดไอ้นี้ก่อน ให้กดไอ้ เฮ้ย อย่ามาอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปตัวนี้ก่อน มันมาอยู่ใกล้กันนะครับ เออเออมาแล้ว มาแล้ว ผมต้องกดไอ้ อันนี้นะครับ เพื่อให้มันเต็มนะครับ โอ้โห ไม่ทันว่ะ ได้ แปดสิบ เอ็ม นะครับ ผม ผมจะทำยังไงวะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมคิดก่อนนะครับ ผมเอาง่ายๆเลย ผมจะไม่กดเจ้านกนะครับ นะ เนี่ย นก นกที่มันวิ่งรอบผมเนี่ย ผมจะไม่กดนะครับ แล้วผมจะเอาออกยังไงวะ เดี๋ยวผมขอระเบิดหุ่นอีกรอบนึงนะครับ เพื่อเอามันออกนะ ระเบิดมั่วแล้วกัน อ่า ออกแล้วครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมไม่น่าไปกดเลยนะครับ โอเค รี อ่า มันก็จะ มันก็จะแบบเป๊ะนะครับ เดี๋ยวรอ skill ผม cooldown ก่อน มาดูกันนะครับ อันนี้คือเลือดนะครับ อันนี้คือเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ อ่า เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ damage มันจะขนาดไหนนะครับ ว่ามันจะโหดมากขนาดไหนนะ เดินมาทางนี้เพื่อน โอเค แล้วก็ buff นะครับ อ่า มาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ หนึ่ง สอง หกสิบห้า นะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า เอ็ม นะครับ ถ้าไม่กด skill ไอ้นกนี่ damage หายไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ หกสิบห้า เอ็ม มา เรามาดูการ์ดอันนี้ดูนะครับ ว่ามันจะห่างกันแค่ไหนนะครับ โอเค อ่า มา skill วิออกมาข้างนอกนะเพื่อน โอเค น่าจะพร้อมแล้วนะครับ กด อ่า เดี๋ยวผมกดอันนี้ให้มันเต็มก่อน โอเค ลุยครับ หกสิบแปด เย้เค หกสิบแปด เอ็ม เพื่อนๆ เฮ้ย มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่มขึ้นมาอีก สาม เอ็ม อ่ะ โอ้โห แรงมากครับ สุดติ่งจริงๆครับ การ์ดใบนี้ผมบอกว่าสุดยอดนะครับ วิธีหานะครับ มันไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ แต่เราสามารถซื้อใบกิจกรรมได้นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเป็น ถ้าผมกดนกผมว่าน่าจะแรงกว่านี้นะ แต่มัน มัน มาทำ มันทำยากนะครับ เพราะว่าไอ้เมื่อเรากดนกอ่ะ เราจะได้ เอช พี เพิ่มนะครับ แล้วก็ damage นะ แต่ mana เราจะลดนะ มันกดไม่ทันอยู่แล้วนะครับ มาเข้ามาตรงการซื้อนะครับ แล้วก็เข้ามาตรง item นะครับ แล้วก็แผ่นจารึกนะครับ และแผ่นเสียงอันที่สามเนี่ยครับ อ่า นี่นะครับ อันตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับ สองใบนะ ดูคนแย่งนะครับ อย่างเถื่อน <laughs> โอ้โห คนแย่ง สามพัน เย็ดเข้ คนแย่งโหดมาก อันนี้คือใบเก่านะครับ ส่วนถุงมือนะ เพื่อนๆดูราคา โดดโหดมาก คนก็ยังแย่งซื้อนะครับ เห็นไหม คนก็ยังแย่งซื้อนะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่มีอีกแล้วนะครับ หมดกิจกรรมก็คือหมดเลยนะครับ กิจกรรมอ่ะมันจะมีครบทุกส่วนเลยนะครับเพื่อนๆนะ มันจะมีส่วนหัวแล้วก็ส่วนเสื้อ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันครบไหมนะครับ แต่ผมเห็นมันเยอะอยู่นะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ซื้อได้นะครับ เนี่ยผมก็ซื้อเลย ซื้อสักสองใบเลยกัน เงินไม่พอเยอะแค่เอาใบเดียวก็ได้ครับ <laughs> อ๋อผมซื้อไปแล้วนี่หว่า เออผมซื้อไปแล้วนะครับ สองใบ ก็ว่าอยู่ทำไมมันซื้อไม่ได้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมไปล่า ขออนุญาตไปล่ามินิก่อนนะครับ ส่วนใครมันถ้าใครดูคลิปผมแล้ววันเนี้ยกิจกรรมมันก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยมาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปเมืองพรแล้วกัน จะได้ง่ายนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วกิจกรรมยังอยู่นะครับเพื่อนๆนะ ยังไม่หายนะครับ มันน่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยครับ น่า มันจะอยู่จนกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเต็มนะครับ มันจะเต็มหลอดนะ ถ้ามันเต็มหลอดเมื่อไหร่มันก็จะหายไปนะครับ กิจกรรมมันอยู่มุมนี้นะครับ ผมได้ลงไอ้คลิปกิจกรรมไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อวัน เมื่อวัน เมื่อวานนะ ผมลงไปแล้วนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ นี่นะครับ เข้าตรงนี้เลยนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ว่าเราจะเข้าตรงไหนนะ อันนี้ก็เป็นพวกของแลกนะครับ ก็ของแลกทั่วไปครับ เนี่ย เราจะลงเป็นกลุ่มหรือลงคนเดียวก็ได้นะครับ ไม่ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ประมาณนั้นนะครับ เฮ้ย มินิผมจะเกิดแล้ว ลากันด้วยมินินะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมขอไปล่ามินิตัวหนึ่งก่อน ขอเวลาแป๊บเดียวนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ไป ตัวนี้ไม่ห้ามเลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเสื้อคลุมมันแพงมาก ไม่รู้ว่าจะมีคนไหมเนี่ย เฮ้ย เกิดแล้วครับ ผมกดไม่ทันนะเนี่ย เฮ้ย เจอแล้วครับ น่าจะไม่มีคนนะครับ เพราะว่ามันตีหนึ่งแล้วมันดึกแล้วนะครับ โอ้โห มีคนเฉย ยัดเข้ จบแล้วผม มีคนมา <laughs> ขนาดตีหนึ่งนะครับเนี่ย ยังมีคนนะครับ โคตรโหด มันมีตัวอะไรให้ผมล่าบ้างอะ โอ้โห ไวมากครับ ไวจริงๆ เอาตัวนี้ก็ได้นะ อันนี้แพงอยู่นะครับ ธนู ธนูใช้ได้อยู่นะครับ ถ้ามันตกให้ผมนะ ผมไม่อยากไปแย่งไงดวงจันทร์นะครับ ผมขี้เกียจแย่งนะ บางทีเราตีก็จะตายแล้วเขามาลัด <laughs> เขามาลัดได้เฉยนะครับ ผมงงมากเลย ไม่รู้มันคิด damage ยังไงนะ ผมก็เลยขี้เกียจแย่งนะครับ เอ้ย อื้อหือ เจอแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย ผมคิดผมมองว่านะครับ คืนหนึ่งอ่ะ เราล่ามินิคืนหนึ่งอ่ะ ได้เยอะกว่า เอ็ม วี พี นะครับ ได้เยอะกว่าล่าเป็น เอ็ม วี พี นะ เพราะว่ามัน มันของมันได้ของมันแพงนะครับ กว่าสมัยก่อน สมัยก่อนของมันถูก ก็ปล่อยแรเฟิลเท่าไหร่เนี่ย ห้า เอ็ม นะครับ ห้า เอ็ม รัวๆเลยนะ ห้า เอ็ม กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะไปห้า ประมาณ ห้าหก ครั้งอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า ครั้งนะครับ โอเค ขนาดไอ้ตีหนึ่งนะครับเนี่ย คนยังล่าเลย เย็ดเข้ โคตรเถื่อนนะ ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ